สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยนะครับผม ผมกะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม นี่แหละครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่ห่มอยู่เงาเย็นๆนำกันเนาะครับ บรรยากาศครับ ต้นไม้ใหญ่ครับผม มาเบิ่งป่าอ้อยนำกันเนาะครับไร่ไร่อ้อยครับผมนี่ครับ ของพี่สาวแม่น้ำเชี่ยครับผมไร่อ้อยไร่นี้เนาะครับ นี่ครับเถียงนาอู๋นำไชยแต่ก่อนก็อยู่กอไผ่เด้อครับผม ก็เลยย้ายไปอยู่ทางหลังตรงพุ่นเด้อครับ อู๋นำไชยอัดคลิปคลิปอ่าปู่เจครับผม คลิปนี้ก็สิมาอัดแนวทางตัวเลขตัวประกบ แม่ เอฟ ซี นครสวรรค์กับพ่อร้อยเอ็ดเด้อครับ ก่อนอื่นครับ ที่ไปรับชมรับฟังนะครับ อู๋นำไชยก็ ขอบคุณ พ่อร้อยเอ็ดกับแม่ เอฟ ซี นครสวรรค์นะครับ ที่ นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกท่านทางช่องอู๋นำไชยได้รับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม ก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภ ดวงดีนำกันทุกท่านเด้อครับ ครับ บรรยากาศครับผมทางพุ้นก็สิเป็นป่ามันเนาะครับของเขาเจ้าเนาะครับ ของเราก็สิเป็นป่าอ้อยครับท่านผู้ชม เขาเจ้าก็มาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยามใดเพิ่นมาใส่ปุ๋ยหรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับธรรมชาติเนาะครับ อู๋นำไชยก็ พาท่านผู้ชมมาติดตาม อัปเดต ทุกสถานการณ์นะครับผม เกี่ยวกับบรรยากาศอีสานบ้านเรานะครับ ธรรมชาติแนวทางตัวเลขพร้อมครับ นี่แหละครับ บ่ได้มาโดนแรงครับผม ตั้งแต่มา อ่ากลับมาเฮ็ดคลิปอีกครั้งทันได้ลงมาจักเทื่ออยู่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมเลย คิดอยากพาท่านผู้ชมเนาะครับ อาจมักเนาะครับผม ถ้าบ่มักก็พิมพ์บอกอู๋นำไชยได้เด้อครับผมบรรยากาศ พา ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเนาะครับ คันบ่ชอบบ่มักก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ จักหน่อย ก็ไถนาตั่วครับบัดนี้ ไถนาปลูกข้าวครับ ปลูกข้าว ปลูกกล้าเนาะครับผม สงสัยน่าจะดำครับผมดำนาเอาครับ ไร่บ่หลายครับ ส่วนมากปลูกอ้อยปลูกมันหมดครับ เดี๋ยวต้องหน้าบ้านครับผม หน้าบ้านหลังบ้าน พู้นนะครับ จั่งปลูกข้าวครับ อันนี้จะ ปลูก อ้อยปลูกมันครับผม นี่แหละครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสรุปแนวทางตัวเลข พร้อมกับประกบให้ท่านผู้ชมอยู่เถียงนาเด้อครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้สถานที่มันลมแรงครับตั้งแต่อยู่เถียงนาก็ยัง ประกบยากอยู่เด้อท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับผมเย็นดีขนาดครับ มีทางบ้านท่านผู้ชมหนาวกันบ่น้อครับผม มีทางอุดรไชยวานนี่ครับ สุดยอดครับผม บรรยากาศ เอาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ อ่าแม่นครสวรรค์กับพ่อร้อยเอ็ดประกบกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ มาแล้วครับผม นี่แหละครับ ชุดที่จะประกบกับพ่อร้อยเอ็ดเนาะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งงวดอ่าเก่าของแม่นครสวรรค์ก่อนนะครับนี่ครับ แม่ เอฟ ซี จากนครสวรรค์ครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วิ่งล่าง สาม กับ สี่ ครับผม จับคู่ครับผม สาม สอง เน้นให้ด้วยด้วยครับผมท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้ตรงๆเลยเด้อครับ เพิ่นก็เป็นเลขล่างกันบนนะครับผมส่วนมากเลขจะออกล่างนะครับนี่ครับเช่นเคยครับผม แนวทางตัวเลขของแม่ เอฟ ซี จากนครสวรรค์นะครับ มาเบิ่งงวดก็ของพ่อร้อยเอ็ดครับผม เพิ่นให้สามกับเจ็ดเนาะครับเด่นบนล่างเนาะครับเข่าสามครับผมเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับเด่นบนล่างเนาะครับ ครับน่าจับตามองครับผมเลขเด่นของพ่อเพิ่นครับ ก็พิจารณา ในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับครับซ้ำลมบ่ทันมาเนาะครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็รีบอัดให้ท่านผู้ชมเลยเด้อครับ มื้อนี้ก็สิอัดคลิปเอ่อต่อเนื่องเลยเด้อครับค่อยตัดลงให้ท่านผู้ชมนะครับอาจจะช้าแหน่เนาะครับคลิปแรกผมก็ลงให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่ครับ มาดูงวดใหม่ครับผม หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม่ เอฟ ซี นครสวรรค์ครับ เพิ่นก็วิ่งล่าง เก้า กับ แปด ครับผม จับคู่ล่างครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า ครับ แล้วก็เน้นเม็ดเดียวครับ แปด หก ครับผม ส่วนหลักเก้าครับท่านผู้ชมครับ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ครับ เน้น เก้า หก เม็ดเดียวครับผมนี่แหละครับ กันบนครับแนวทางตัวเลขของ แม่ เอฟ ซี นครสวรรค์ได้ครับนี่ครับ เพิ่นก็ให้ล่างกันบนครับส่วนมากเลขจะมาทางล่างมากกว่าครับสำหรับแม่ เอฟ ซี นครสวรรค์เด้อครับ ก็ จับตามองไว้ให้ดีครับผมแนวทางตัวเลขนะครับก็ติดติดตามเอาไว้เด้อครับ นี่ครับมาเบิ่งทาง พ่อร้อยเอ็ดเด้อครับท่านผู้ชม พ่อร้อยเอ็ดเด่นบนล่างครับสามยังมาเหมือนเดิมครับแต่ว่าเน้นที่หกครับงวดนี้ครับ เด่นบนล่างหกกับสามครับผม สำหรับพ่อร้อยเอ็ดเนาะครับไปเด็ดเทิงบนเทิงล่างนะครับท่านผู้ชมครับ งวดว่าหันกะมีให้เห็นแล้วครับ สามไปเทิงบนเทิงล่างอีหลีครับผมนี่แหละครับ สองสำนักล่าง แม่นครับผม ไม่แน่จริงไม่นำเสนอครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับการนำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางตัวเลขได้ครับผม ชุดนี้ผมกะสิเฮ็ดประกบ เป็นครั้งแรกผมเด้อครับ หันผิดพลาดหม้องใดก็บอกติผมได้เด้อครับ ครั้งแรกที่ผมประกบแนวทางตัวเลขครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวประกบกันครับ นี่ครับผม ตัวประกบครับ สองสำนักล่าง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แม่นครสวรรค์หลักสิบด้วยครับผม เก้า กับ แปด ครับ ส่วนหลักหน่วยพ่อร้อยเอ็ดครับผม หก กับ สาม นะครับ ประกบล่างครับผม นี่นะครับ เก้า หก เก้า สาม แปด หก แปด สาม ครับ กันบนด้วยเด้อครับผมสำหรับแม่นครสวรรค์เพิ่นกะกันบนเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็ ของ อ่าพ่อร้อยเอ็ดไปได้เทิงบนเทิงล่างครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับเลขสี่คู่นี้ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาให้เห็นครับ อ่าพ่อร้อยเอ็ดเพิ่นอยากเอาเลขเพิ่นไปประกบคู่กับ เซียนงวดว่างหันที่ว่าเข้าแม่นๆเลขวิ่งเนาะครับผม อู๋นำชัยได้จัดให้แม่นครสวรรค์ครับ ผิดพลาดหม้องใด ก็บอกติอู๋นำชัยเอาเด้อครับ ผมก็ เรียนรู้พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับ หลากหลายเข้ามาครับแต่ละเซียนเนาะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เห็นสัดๆกันบ่ครับ สองสำนักล่างครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวแม่เย่เพิ่นบ่ได้ยินนะครับเดี๋ยวอูนำชัยบอกให้ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แม่นครสวรรค์หลักสิบเก้ากับแปดครับ พ่อร้อยเอ็ดหกกับสามครับประกบล่างครับผม เก้า หก เก้า สาม แปด หก แปด สามครับกันบนนะครับ ย้ำนะครับกันบนครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของแม่นครสวรรค์กับพ่อร้อยเอ็ดประกบกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เด้อครับ พิจารณาดูเอาครับท่านผู้ชมครับ ปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆครับผมลายมือก็ บ่งามก็ขอโทษท่านผู้ชมเด้อครับ เอาครับท้ายคลิปนี้เนาะครับอู๋นำชัยก็ ขอบคุณแม่นครสวรรค์กับพ่อร้อยเอ็ดด้วยครับที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกท่านในช่องอู๋นำชัยครับ ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ